โซโล่โซโล่บุ๊กลุกได้นะ
ได้ได้ได้ไม่จบได้นะเนี่ยทำเป็นเล่น จบได้
อะไรอะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
solo queue ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม YU XEZENFIRE นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Godzilla R O V นั่นเองนะครับอ่าวันนี้ไม่วันนี้เราจะมาลง rank กับก็ตึง Free Fire นะครับอ่าไอเซนสุดหล่อนั่นเองนะไอเซนเนี่ยฮัลโหลได้ยินเปล่าเปิดไมค์ได้เปล่า
ครับเปิดได้
นี่
อืม
กดเลยนะกดเลยนะ
กดก่อนแล้วค่อยบอกอันนี้
เฮ้ยไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
กดกดก่อนนะค่อยค่อยมาถามว่ากดแล้วนะ
ตาคุณแบนแล้ว
เอ
อืม
มาจ้ามันโกงตรงไหนวะ
โกงโกง
เราไม่เห็นโกงเลย
มันโดนมือ
สู้เออร์ล่อก็ไม่ได้
มันจะไปสู้ได้ยังไง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เด้งเลือดสวน damage ก็แรงโอ้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นะครับอยู่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แอปเพนก้า
อืม
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยขาตาย
เฮ้ย
พอเล่นตึงๆปะ
ไอ้ต้องต้องรอนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เพิ่งเพิ่งเปิด
ลำยับแน่เลยขาตายสองโอ้ลูอี้หรืออลิส
อย่ารู้อี้นะอลิสอลิส
ถ้าใช่ลูอี้อันนี้ขัดมึงอลิสไป
อลิสอลิส มีมีอีกเอ้ยเอาดี
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้โหเอ้ยแย่ละว่าจะเล่นหยานแม่งแพ้ลุกยับเลย
ๆใครสน
ตัวแก้ทางหยานได้เลยเนี่ย
กีล่าเนี่ยพี่กีล่ากีล่า
ติวก็ได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เอ้าเออน่าจะเอาคีล่าว่ะเลือกผิดว่ะคีล่าน่าจะดีกว่าฟิวแพ้อีกแล้วฟิวก็แพ้ลุกลืมเลือกไม่ทัน
โดนทีเดียวมีดุ้ง
<laughs> คีล่าน่าจะหลบได้อยู่แล้วก็แรงด้วย
อ่าไอ skin อะไรดีอะ skin สีสีทองดีไหมหรือว่า skin สีม่วงดีอะ
จะกินอันนี้แหละ
อีกสิบวินาที
สีทองอะ
อ๋อ ทอง
ไม่ไหวแน่เลย
ไหว อย่าอย่าโดนฆ่าต้นเกมก็พอละ
อย่าไปโดนลุกละกัน
โอ้โห นี่ไง ที่มาของคำว่าแชร์ skin โอ้ <laughs> รู้โลโลโลตันน่ะดู
เอาอีเจอลูกโลตัน กบก็โลตันว่ะ
เฮ้ย นะ
ไม่ต่างอะไรกันเลย
มีทรง
โอ้โห อย่าไปว่าเขาโล่เราก็ไม่ต่างอะไรเลย
มันก็ไม่ขึ้นกับโล่ไหมอ่ะ แบบ
ทำไมโลมกับป่าโล่พอๆกันเลยวะ
ได้
โลมกับป่าเราก็โล่พอๆกันกับฝั่งโน้นน่ะ
เนี่ยดูออฟดูออฟเนี่ยอะดูอินออฟเนี่ย
อ๋อ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ก็กบไงมันโลม
คิด
กบโลมกบก็โลตันนะเว้ย
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
โลโลเราก็โลเนี่ย
ไหน
พอๆกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอ้ย ดูโดโกะมันจะมันจะฮุบเอาห้าคนอะดูนะ
อืม ไม่กลัวหรอกมัน
เม็ด
รวมห้าไม่ได้หรอก
ลุง เม็ดลุงปลอมตัวมาดูดูทรงก็รู้
แต่กบก็น่ากลัวอยู่นิดนึง แม่งมันหายตัว
อะดูอินไม่เอานะไม่อยากโดน น้องดีนะน้อง
โอ้ย
บอกแล้ว
เอาว่ะ มีโอกาสชนะแล้ว
First Blood เป็นเรื่องที่ดี เออ ทำใครอะน้อง
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้าน
โอ้โห
นี่
ก่อน
อันนี้ไม่ดีละ
อันนี้ต้องเรียกอะไร second blood ปะ เฮ้ยอดูอี
ได้นะ ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ไหว รีบกดด่วนเลย
พร้อมแล้ว
สวย
เรียบร้อย อาป้อมเลยเหรอพี่
คาป้อมเลยเหรอพี่
อุ้ยบัฟแดงใครเนี่ย
สวยเลย
โอ้ยกลัวป้อมบ้างก็ได้กลัวป้อมบ้างก็ได้เห็นใจป้อมเขาบ้าง
ป้อมคืออะไรก่อน ป้อมเขาก็เหมือนป้อมเรา
เนี่ยพี่ พี่
แบบนี้สวยเลย ต้นเกม
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
พี่พี่เปิดไมค์ทีมปะเนี่ย
เอาเคลื่อนที่อะไรเจาะเวทดีไหม มังกรได้นะ
อืม
ฟลิกเกอร์ ยังไม่พร้อม
เอ๊ะพี่ยูเปิดไมค์ทีม
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอาเอาแค่นี้ไปก่อนเตอร์
ได้นะ
ยัดดิปิกยัดละเอาดิ
An enemy has been defeated.
ผมแทงป้อมให้
An enemy has been defeated.
เริ่มเริ่มเอาได้ ปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวย
Ultimate.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
พี่ยูพี่
ตายปะ
ไหวไหมน่ะ
ไหวไหวไหว กลับไปฟาร์มต่อก่อน
ไม่พี่ยูอะ อะไรนะ
มันเอา dark ปะ
พี่เปิดไมค์ทีมปะนะ
เออเอาป้อมไม่แตก
ใครเปิดไมค์วะ
เอาเอาตีตีไปตีไปตีไป
An enemy has been defeated.
ตีไปตีไป
ไหว
Your team has destroyed
เฮ้ย โรมเราเปิดไมค์คอเกมอ่ะ เอาว่ะ
ผมผม
ขอเรียก
ใช่ไม่ได้ เราอยากออกรำคาญนิดนึงเนาะ
เปิดก็เจ็บทันกัน
ไปเจอเพื่อนดี
เออทันกูปะ
เออขอโทษเออเออ
เปิดยังไงกูยกโดดยกโดด
เออขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
มาแล้วพลาดเลย
เอาดิเอาดิสวนได้นะ
ไปไม่ไปกูทำโลกให้อยู่ไม่ไปไม่ไป
แป๊บแป๊บแป๊บ
อะไรไม่ไป
ไม่ได้วะ
ไปไหนอีก
มันหนีละ
จอบมืดนะ ขาดเฉย ฝากไว้ก่อน เอาดัก
สองบัฟได้ไหมวะ
ยาวเลยพี่
ได้ดิ
ได้เดี๋ยวที่บัฟได้
เติมเอากลาง
เอาไอ้เหี้ยโดนอันติลาวิว
ฝาก ไม่ผมผมตีกลาง
Onslaught.
เล่นได้ปะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เออเติมตีกลาง
Slayer has been defeated. Nice assisting.
เอาเป็น
An enemy has been defeated.
อืม
An enemy has been
สวย
เป็นอะไรเอ้ยไม่ได้คิวเลยไม่ได้คิวเลยโอ้โหลำ
defeated. Your team has destroyed a tower.
ตั้งนาน
แนวป้องกันศัตรูหายไป
เดี๋ยวมาตอบล่างของเขานะ
ไอ้เหี้ยกบ
อ๋อ
กลางระวัง
ชีวิต พี่แม่งเอวโคตรจะดี
ไหวนะเนี่ย
เริ่มมาได้กลางไหน
โอ้บอกไหวเลยวะ
เฮ้ยกูเปิดให้ได้
ไม่ดูเลือดเลยบอกไหวไว้ก่อนนะ
เปิดตาให้อยู่เปิดตา
ไอ้นี่คือ
An enemy
เฮ้ย
บอกไหวนะครับ
has been defeated.
พอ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 
คิกซี่
หาละโดนกระสุนพระราชทาน
คิกซี่เอาจัด
พอก่อนก่อน บอกได้บอกได้เริ่มเป็นปิกปะมาละก่อน
ถอย
Ultimate.
ลำคาป้อมแล้ววิ่งดิครับ
เอาจัด
เอาเลยแล้วพี่ ป้อมปืนแม่งแรงครับ
เฮ้ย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 มีคนขโมยเฮ้ยมีโจรมีโจรขโมยฟ้าฟ้าเอาเอานั่นนั่นนั่น
ขโมยแม่งหมดไม่ให้เกิด
อยู่
เฮ้ยแบกแบกแบกได้เลยไม่ต้องเกรงใจเนี่ยเพราะว่า
อยู่แถว กลางนะครับกำลัง
ไปกับมัน
ขโมยคลิป
เออ
ขโมยคลิปด้วย
ขโมยหมดอ่ะ
ขโมยหมดไม่ดูใครด้วยครับ
ทำเป็นหักคอ
ป่าตัวนี้ต้องการเกิดไวเว้ย
นะ
นี่ยังไม่ไวอีกนะเนี่ยที่หนึ่งของแมปแล้วเนี่ย
กูครับกูครับหลังให้กูครับหลังให้ กูไป
โรมเขาคอเกมดีนะ
กูถึงแล้วเว้ย ถึงละ
ได้นั่นอ่ะ
Ultimate.
ตายหมด เฮ้ยลูฟไปแล้ว
เฮ้ยดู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 แม่หน่อยดูแม่
อู้
An ally has been defeated.
ก็ได้ไปก็ได้ไป
เออสวยแล้วมั้ง
เอาออกก่อน
มาเดมาเด
ทำไรอ่ะ ทำไม
Your team has destroyed a tower.
เพื่ออะไร
มาเดมาเด
ต่อได้ปะ
เกมมันง่ายไปป่ะเนี่ย
อยากได้ไปไหนกันเดี๋ยวเป็นก็
คิดไปเองแล้วเนี่ย เกมมัน
ตัดคลิปด้วย มาเดมาเด
มันหายไปมันหาย ตีบ้านหลังได้ปะ พอละพอละเกิดละเกิดละ
ตอดตอดตอดเรื่อย
เฮ้ยเกมนี้มันง่ายจังอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ๆอื ม
เดี๋ยวร้ายจะเกิดพอดี
ง่ายไปอู้กดยอมเพดาวมาดาวมา
โอ้โหเยอะ
ดูดูอ่ะดูคนไหนดูคนไหน ยก
Onslaught.
มา
Onslaught.
มาแล้ว
แตกหมด
Dominating. Onslaught.
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับลุง
ดูไม่ทันเลยเกิดอะไรขึ้นวะ
กลางโดดมานะ ตี
แจกยาว
เฮ้ยใจกดยอมแพ้ทำไมวะ
ทำตกกัน
พึ่งนะพี่อย่าเพิ่งตีดาร์กตายนะเดี๋ยวรอรำมังกรก่อน
เดี๋ยว เอาเอาบัตรแบกได้แต่มันจะทำเก็บของเติม
เอาพร้อมกัน
มันไม่ได้แล้วเนี่ย มันทันไหม
เออกูเยอะให้ดูระวังกบระวังกบ
ทัน ทัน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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรเอ้ยมองมา มองมาแบบ
นี่ไง
กูรอรับอยู่
ตามสูตร
สองบัฟ
กดดันไป
โอ้โห
สองบัฟ
คิวแม่งยี่เป็นสิบเท่าห่างกันสิบเท่า
ตัวปอน
เฮ้ยโรมเขาคอเกมดีอยู่นะ ว่าไม่ได้
อยู่ป่ะ เฮ้ยกูยก
กูขโมยบัฟแดงด้วย
ระวังกบระวังกบ
Has been defeated.
โซโล่โซโล่บุ๊กลุกได้นะ
ครับ
Double kill.
ได้ได้ได้ไม่จบได้นะเนี่ยทำเป็นเล่น
Dragon and Slayer
จบได้
Your team has destroyed a tower.
อะไรอ่ะ
ตัว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ข้างล่างมีปะ
ตัวคอหน่อยดิ
Solo queue
จบได้ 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 ตูม
อะไรอ่ะ มันง่ายไปไหมอ่ะ จบไวเกินไปเปล่า
ก็นั่นแหละ
โซโล่ได้ M ปะเนี่ย
แวนอะไอ้แวนอะไอ้โซโล่มันคะแนนเยอะกว่าผมไปเนี่ยแม่งฆ่าเยอะชิบหาย
โอ้โห
ไหนไหน
เกมนำขนาดนี้
ไอ้โซโล่แม่ง
โซโล่ได้ M กดไลค์ให้เลย
โห damage เยอะกว่าไอ้ carry กับ mage ดิมึงเป็นแทงเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นแท้งอะไรวะ แท้งใน mage เยอะกว่า carry แล้วก็ mage
โอ้ยโอ้ยแทงหลุด คิว ซี ว่ะ
แทงหลุด <laughs> แทงหลุด คิว ซี